ทราบได้ยังไงว่าตัวเองเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่
โอเคครับก็ขออนุญาตเล่าเหตุการณ์ให้ฟังที่มาที่ไปก่อนแล้วกันนะฮะ
ครับ
เมื่อ ปีที่แล้วประมาณต้นปี
อืม
ก็มีอาการ ท้องผูกท้องเสียสลับกันไปแต่ว่าเป็นไม่มากเท่าไหร่
กี่วัน
ก็เป็นสักระยะหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ทานยาอะไรมากมายก็เห็นว่าเป็นไม่มาก
ครับ
ก็เลยไม่ได้สงสัยและไม่ได้เอะใจหรือก็เลยไม่ได้ตรวจอะไรมากมาย
อืม
หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยประมาณสัก 5-6 เดือนผ่านไป
ครับ
บ่ายวันหนึ่งของเดือนกรกฎาคมของปีที่แล้วเนี่ยนะของปี 56 เนี่ย ก็ทำงานอยู่ปกติ มีความรู้สึกมันปวดมากที่บริเวณท้องด้านซ้าย
อืม
ปวดเหมือนกับมีอะไรมาบีบลำไส้
อือหือ
ทนทำงานอยู่ทั้งเลิกงาน 5 โมงเย็นแล้วขับรถกลับบ้าน พอถึงบ้านเสร็จปุ๊บ
ปวดนี่ไม่ใช่ปวดแบบหิวข้าวไม่ใช่ปวดกระเพาะไม่ได้ปวดจุกเสียด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ปวด ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นปวดมากแบบที่เราไม่เคยปวดมาก่อนในชีวิต
อืม
ก็พอมาถึงบ้านเสร็จก็ทั้งคืนปวดทั้งคืนเลยเอาไม่อยู่ทานยานู่นนี่นั่นก็ไม่หาย
อ่าฮะ
ปวดจนแทบจะเป็นลมนะฮะ
ครับ
ซึ่ง
มีไข้ด้วยไหมฮะ
ก็ ไม่มีไข้ครับ
ไม่มีไข้นะฮะ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่า จะเป็นมากถึงขนาดนั้น นอนไม่หลับเลยทั้งคืนจนกระทั่งเช้ารุ่งขึ้นมาเนี่ย ภรรยากับลูกชายก็พาไปส่งโรงพยาบาล
ครับ
พอไปถึงที่โรงพยาบาลเสร็จปุ๊บคุณหมอก็ทำการตรวจอาการเบื้องต้นเสร็จปุ๊บก็บอกว่า ต้องแอดมิดเลย และเพื่อทำการตรวจขั้นตอนต่อไปโดยละเอียด
อืม
ที่หลังจากการตรวจเนี่ยก็มีทั้งเอ็กซเรย์ทั้งอุลตราซาวด์ทั้ง CT scan
อ่าฮะ ครับ
จนกระทั่งเข้าส่องกล้องเข้าไปทางทวารหนักเราเนี่ยนะฮะ
อืม
เสร็จแล้วคุณหมอก็ให้รอ ให้อยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อรอฟังผล
ครับ
ทีนี้ อีก2 วันถัดมาคุณหมอก็มาส่งข่าว ไอ้เราก็ดีใจว่า วันนี้หรือพรุ่งนี้อย่างน้อยเราคงได้กลับบ้านแล้วล่ะ
แต่
แต่ปรากฏว่าพอคุณหมอมาส่งผลส่งข่าวให้ทราบเนี่ยนะฮะ บอกว่าคุณนุสิทธิ์คุณต้องอยู่โรงพยาบาลต่อ เพราะว่าตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ขั้นที่3 ข้างซ้าย
โอ้
ยาว 9 เซน นะก็รอผ่าตัดต่อ
ครับ
ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะฮะทางผมเองก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้านายผมมาอย่างสูงเป็นทั้ง MD เป็นทั้งเจ้านายเป็นทั้ง เจ้านายในดวงใจเนี่ยนะ
อืม
ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตชิ้นส่วนรถยนต์โบนัส Industry จำกัดนะฮะวันนี้ก็มาด้วยครับมาให้เป็นกำลังใจอยู่
ครับ อ๋อนะฮะ
นะคุณรักเกียรติชยาภัมครับ
บอสนะฮะ
บอส ก็ในขณะที่ผมนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ท่านก็ประมาณวันที่15ของเดือนกรกฎาคม15 16ประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ก็หิ้วกระเป๋าไปหนึ่งกระเป๋า ในนั้นก็จะมีน้ำมังคุด แล้วก็เป็น บิมเขียว
แคปซูล อ๋อ
ท่านก็อธิบายความอย่างโอ้โหแบบเชื่อมั่นมากนะฮะ ผมก็ในใจก็ไม่เชื่อเพราะปกติแล้วเนี่ยท่านจะไปเชิงทางด้านของวิศวกรรมเป็นส่วนใหญ่เชิงเทคโนโลยีเป็นส่วนใหญ่ก็ไม่คิดว่าจะ
อืม
มาเสาะแสวงหาสิ่งใดๆต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะ
เออ
ก็ฟังไปท่านก็บอกว่าต้องทานอย่างนั้นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยผมก็ท่านเป็นคนตัดซอง บิม
น้ำมังคุด
น้ำมังคุดให้ทาน1แก้วตอนเช้านะครับ
อืม
เป็นคนรินให้บีบรีดจนถึงหยดสุดท้ายเลยเนี่ยนะ
อ่า
ให้ทานจนหมดแก้วตอนเช้าแล้วก็ทานไปฮะ เสร็จแล้วก็ให้คำแนะนำต่อว่าแบบ
แคปซูล
แคปซูลสีเขียวเนี่ยเที่ยง3เม็ดเย็น3เม็ดก่อนนอน3เม็ด ผมก็ปฏิบัติตามที่ท่านแนะนำให้เป็นอย่างดีเนี่ยนะ มีความรู้สึกว่า ปกติในเวลาที่นอนเนี่ยมันจะปวด บางทีกลางคืนปวดมากจนกระทั่งต้องให้ภรรยาให้ลูกชายไปบอกพยาบาลต้องมาช่วยดูให้หน่อยต้องมาเพิ่มยาแก้ปวดอะไรให้ประมาณนั้น
อันนี้คือระหว่างที่รอคิวผ่าตัด
ระหว่างที่รอคิวผ่าตัดใช่ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ผิดสังเกตอีกอันนึงก็คือว่าการขับถ่ายมันดีขึ้น แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะฮะซองที่5ไปแล้วเนี่ยถุงที่5ไปแล้วเนี่ย
อืม
ตอนที่เราถ่ายอุจจาระตอนปกติเนี่ยนะ
ครับ
ก็สังเกตดูว่ามันมีคล้ายๆกับมีสิ่งที่มันปลอมปนออกมาซึ่งไม่ใช่เป็นอุจจาระเราปกติมันเป็นคล้ายๆเป็นเศษเหมือนกับเป็นก้อนเนื้อขาวๆออกมาซึ่งผมเองก็สงสัยว่า ปกติเนี่ยเราอยู่โรงพยาบาลก็ไม่ได้ไปทานอาหารอะไรพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรก็ไม่ได้ทานก็ทานแต่อาหารที่โรงพยาบาลแล้วก็
ครับ
จะเป็นอาหารอ่อนๆธรรมดาเนี่ยนะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นสงสัยว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นแน่ซึ่งมันไม่ใช่อุจจาระแต่ว่ามันเป็นน่าจะเป็นเศษเนื้อหรืออะไรสักอย่างแต่ก็ได้เก็บความสงสัยนั้นไว้
อืม
ผมก็สังเกตมามันมีอาการนี้มาประมาณ 3-4 วันก็หายไปแล้วก็หยุดไป
ครับ
แล้วผมก็ทานไปเรื่อยๆพอเข้าห้องผ่าตัดเสร็จใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็ไปพักในห้อง ICU
ครับ
อาการจากนั้นก็มาพักที่ห้องพักเราปกติจนกระทั่งคุณหมอบอกภรรยาผมกับมาบอกผมว่า ผ่าตัดแล้ว ปรากฏว่าไอ้มะเร็ง9 เซนนั้นเนี่ย เขาหาไม่เจอ หาไม่เจอ
เอาแล้วตัดอะไรออกไปฮะ
บอกว่าดูหมดทั้งลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ไปตรวจดูตับดูม้ามดูต่างๆหมดปรากฏว่าไม่เจอแต่ปรากฏว่าก็ได้ตัด ลำไส้ใหญ่ทิ้งไปประมาณ40 เซนเนื่องจากว่าแต่ไม่ได้พบไม่ได้เป็นเนื้อมะเร็งมะเร็งร้ายมันหายไปแล้วนะตรงนั้น
อืมอืม
เป็นเพียงแต่ว่าผนังลำไส้เราเนี่ยมันเป็น
เป็นแผล
พุนๆอยู่นิดหน่อยประมาณนั้น
ตัดออกไปกี่เซนนะฮะ
40 เซนนะประมาณฟุตกว่าๆประมาณนั้น ประมาณฟุตเศษ
โอ้โห
เสร็จแล้วก็ ต้องคุณหมอยังต้องผ่ายาวผมผ่ายาวมากนะตั้งแต่ประมาณลิ้นปี่ถึงประมาณใต้สะดือเย็บประมาณ32 เข็มนะตอนนี้ผ่าตัดเสร็จใหม่ๆนั้นตอนนั้นน้ำหนักเหลือประมาณ50
ครับ
กว่าโล
โอ้โห
1 ปีที่ผ่านมาปัจจุบันนี้ก็ขึ้นมาเป็น75ก็ถือว่า เป็น
ปกติ
ปกติแล้ว
อืม
นะครับ
ครับเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณอนุสิทธิ์ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ผู้ที่มีปัญหามะเร็ง เมื่อบริโภคผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็พบว่ามีคุณภาพชีวิต